สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ power supply เก่า ให้ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ได้ เอาไว้ใช้ทำอะไรของเราได้ DIY เป็น power supply ผมก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมโมไว้แล้ว ผมเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักพักนี้เอง อ่า คือเรา ไอ้รุ่นนี้มันจะหายากหน่อย ผมไปได้ไปเจอมา ก็เลยเอามาแบ่งกันนะครับ เราจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ เราจะถอด ถอด R นะครับ ขา R ถอด R ถอด R ตรงนี้นะครับ มันมีอยู่สองตัวนะครับ ถอดออกแล้วใช้ตัว วี อาร์ สิบ เค แทนนะครับ ผมก็หาแกะเอาแถวนี้แหละ ไม่รู้มันเท่าไหร่ แต่ผมปรับค่าไว้ที่ สี่ เค ครับ สี่ถึง สี่จุดสาม เค แล้วก็ใส่แทนตัว R เราใช้แค่สองขานะครับ ตัวนี้มันมีสามขา เราหักออก ใช้แค่สองขา แล้วก็ประกอบบัตรกีเข้าไป ผมจะเสียบปลั๊กให้ดู โอเค ตอนนี้ผมจิ้มมิเตอร์ไปแล้ว นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟผมปรับไว้ที่ สิบสอง โวลต์จุดสี่นะครับ อ่า เราลืมบอกไป มันจะมีสายสีเขียวที่ออกมานะครับ จะเป็นสายที่ไว้สำหรับทำให้ power supply มันติดขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้เอง ถอด R ตัวเก่าสองตัวออกครับ แล้วใส่ตัวนี้เข้าไปแทน วี อาร์ ครับ